ผมชาลีรัตนวชรินทร์ SME วิถีพุทธ ผู้ศรัทธาในพุทธวิถี และเชื่อมั่นในพลังนักธุรกิจ SME ว่าจะทำให้โลกใบนี้ดีขึ้น ครับวันนี้เรามาเริ่มต้นทำความเข้าใจและรู้จักกัน ว่าทำไมถึงเป็น SME วิถีพุทธรวยอย่างมีความสุข มาสืบค้นความเป็นมาด้วยกันนะครับ ขอนอบน้อมต่อคุณพระรัตนตรัยก็แสดงความจงรักภักดีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชผู้เป็นภูมิพลังแผ่นดิน วันนี้ขออนุญาตมาบอกกล่าวเล่าเรื่องทำไมถึงเกิดแรงบันดาลใจในการทำ SME วิถีพุทธรวยอย่างมีความสุข คงต้องเท้าความถึงปี 53 หลังจากที่ ผมขับเคลื่อนองค์กรธุรกิจเล็กๆ เรากำลังฟันฝ่าจนกระทั่งมาผ่านวิกฤตมาได้ และหลังจากนั้นเองผมเริ่มตั้งคำถามกับชีวิตจริงๆว่าเอ๊ะชีวิตที่เหลืออยู่เนี่ยจะทำอะไรนะเราจะทำธุรกิจขึ้นขึ้นลงลงเหนื่อยเครียดทุกข์อย่างนี้ไปอีกสักกี่ครั้ง ในครั้งนั้น ก็ได้มีโอกาสไป บวชเรียนที่อินเดียครั้งที่2นะครับกับ พุทธทายาทโรงเรียนรุ่งอรุณ ทันทีที่ผมไปในครั้งนั้นผมจำได้ ทันทีที่คลิปผม เริ่มรู้สึกเลยทันทีว่า ในบทบาทของผมเอง คือการเป็นนักธุรกิจ นักธุรกิจสามารถทำเรื่องราวที่ดีงามได้สร้างโลกใบนี้ให้ดีงามได้ ผมไม่ต้องดิ้นรนแสวงหาอะไรเลย เพียงแต่แค่ทำบทบาทนักธุรกิจของเราเนี่ยให้ดีที่สุด ในครั้งนั้น ระหว่างบวช ผมได้ปณิธานชีวิต ผมบอกว่าชีวิตที่เหลืออยู่ เป็นไปเพื่อเรียนรู้ที่เปลี่ยนแปลงตัวเองให้เกิดประโยชน์เกิดความสุขแก่ตนเองและผู้อื่น และในครั้งนั้น ผมเกิดแรงประทับใจ กับอนาถบิณฑิกะเศรษฐีจนวันนี้ผมถือว่าท่านก็เป็นหนึ่งในโรโมเดลของผม เศรษฐีใหญ่ใจดี ที่ ดำรงตนอยู่ในพุทธวิถีอย่างเข้มข้น เป็นผู้ให้ ที่ยิ่งใหญ่ ในพุทธวัตรจริงๆแล้ว บุคคลสำคัญ หลายๆท่านเลยล้วนแล้วแต่เป็นลูกเศรษฐี ไม่ว่าจะยะสกลบุตร ซึ่งจะว่าไปแล้วก็เป็นลูกเศรษฐี ที่เกิดความเหนื่อยหน่าย ในชีวิต แล้วได้นำพรรคพวกเพื่อนฝูง อีก54ชีวิตมา บวชเรียนจนเป็นอรหันต์ ในกลุ่มแรก หรือ แม้กระทั่ง พระสารีบุตรพระโมคคัลลา ซึ่งเป็นอัครสาวกซ้ายขวา จะว่าไปแล้วเริ่มต้นชีวิตท่านท่านก็เป็นลูกเศรษฐีใหญ่ จะว่าไป ค่อนข้างจะเป็นเพลย์บอยซะด้วยซ้ำไปก็ใช้ชีวิต เต็มที่กับการกินอยู่ ใช้ชีวิตอย่างสนุกสนานจนทั้งเบื่อหน่าย แล้วก็เริ่มสืบค้นความหมาย เราคงไม่ได้ต้องการให้พวกเราทุกคนมาออกบวชแล้ว เป็นอรหันต์ แต่สิ่งที่ผมกำลังพยายามคิดและพยายามทำ ในโลกใบนี้ โลกที่ เป็นทุนนิยมเข้มข้น เป็นโลกที่ สนับสนุน ชื่นชมคนมีทุน คนรวยว่างั้นเถอะ นี้เราจะทำอย่างไร ให้บรรดาเศรษฐีนักธุรกิจ คิดดี ไม่ใช่เป็นนายทุนที่น่าเลือดนายทุนสามาที่เอาเปรียบชุมชนสังคมประเทศชาติมนุษยชาติ เราจะทำยังไง SME วิถีพุทธรวยอย่างมีความสุข จึงเกิดขึ้นและก็อยากจะทำเรื่องนี้ ในฐานะนักธุรกิจ ในฐานะคนทำงานธุรกิจ ที่มีแนวทางพุทธวิถี และเชื่อมั่นในพลังของนักธุรกิจ SME ว่าคนเขาเหล่านั้นจะทำให้โลกใบนี้ดีขึ้น มาร่วมกันนะครับมาร่วมกันเรียนรู้มาร่วมกันเปลี่ยนแปลงตัวเองมาร่วมทำให้เกิดประโยชน์เกิดความสุขแก่ตนเองและผู้อื่นยิ่งยิ่งขึ้น ในรายการ SME วิถีพุทธนี้ ขอบคุณครับ